กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรหัสเพื่อนนะครับ รหัสนี้ก็จะไม่เวลตันนะครับ มันก็จะเป็นรหัสโมจิตื่นนะครับ เป็นละเป็นรหัสแบบแบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ แต่มีโมจิตื่นนะเวลเวลเวลสองพันสิบนะครับ เดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่ผมไปโลกสองเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปโลกสองก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยถ่ายนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาโลกสองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกด skill ให้ดูนะครับ skill โมจิตื่นก่อนนะ ชอบนี่นะครับ skill โมจิตื่น แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ อ่า แล้วก็ skill โดนัทกลิ้งนะครับ skill โดนัทกลิ้ง รหัสนี้ก็จะมีหมัดสายฟ้า วี สอง อยู่นะครับ เดี๋ยวผมกด skill ให้ดูนะ รหัสนี้ก็มีคาปุชะนะครับ แต่มันยังเล่น skill ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูของในคลังละกัน มันไม่มีอะไรมากครับ มันมีแต่ของพอเล่นๆ มีผลแดงหนึ่งผลนะครับ โอเคอะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การรีวิวรหัส Blox Fruits นะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสเพื่อนนะครับ ถ้ากดถ้ากดติดตามให้ถึงสิบคนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอารหัส เดี๋ยวผมจะเอารหัสหลักผมมาแจกเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย